อามี่มันเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งมาเจอคนแก่สูงอายุไม่ได้มันอายอุ้ยอะไร ตบพี่ทำไมเนี่ยตบพี่ทำไม
ไอ้นี่ สงสัยลืมตัวเห็นผู้ชายม้วนเชียว
ตบพี่ทำไมเนาะ คว้างทิ้งแม่งแล้วไปตัวใหม่เนี่ย ชิบหายคว้างไป ของพ่อทั้งแม่มันลูก อะไรอะตบพี่ทำไม
และเนี่ยอะไรเนี่ยเกาะปากเห็บใช่ไหมเนี่ย
โอ๊ย เห็บที่ไหนอันนี้ไฟเสน่ห์พี่ ไฟเสน่ห์
ใหม่ๆมึงเปิดกันไม่เป็นเนาะ
มาเปิดกันไม่เป็นนะได้งงกันทั้งคณะไม้ตัวเนี้ย
นี่ตุ่มอยู่ตรงนี้
ไอ้มี่มันไปตบปากมันแล้วไม่บอกเห็บอย่างนี้มันก็ว่าไม่ปากหมาสิ
มึงก็สิปากหมาอันนี้มันไฟโกไฟ
นาย อ๋อไผ่เสนียด
เสน่ห์
โอ้ยมี่เอ้ย
หน้าเก่าๆอยู่มืออย่าคุยกับกู กูสนใจได้ไง มีแฟนยัง
มึงเลียกับมันก่อน
ใครอะ มีแฟนยัง
ยังครับ
จริงเหรอ
จริง
ได้ข่าวว่าวันก่อนอะก่อนไปงานวันเกิดผ่านมาแล้วนี่เป่าเทียนมั้งยัง
เป่าแล้ว
เป่าแล้วนี่มีเค้กก้อนใหม่มากะให้เอาเทียนปัก สนใจไว้ละ
เทียนมันไม่มีไฟนะเสียบไประวังจะเจ็บ
และเทียนไอ้นี่เนี่ยไม่ธรรมดานะถึงจะเล็กเท่านิ้วก้อยแต่ ยาวยังเป็นคืบๆเชียว
อะไร สรุปแล้วมากูไม่ต้องคุยกันเลย
ไอ้
เคลียร์ดินะมันชนพี่แล้วมันหาเรื่องพี่อ่ะ
มึงบ้า มึงน่ะมาหาเรื่อง
มึงหาเรื่องกู
เฮ้ยพี่สอน
อาเม่
ฉันว่าแหละไม่ดีซะแล้ว
เฮ้ยไอ้สอดนะตัวมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงเรียกพระเอกไปได้สอดซะแล้วสารเลว
กูรู้มึงอยู่กับกูมานานมึงอยากเป็นไอ้สินใช่ไหมล่ะ
บอก แล้วให้เลยปากกาวลีก็ไม่เชื่อ โอ้ยมันเริ่มพี่สิน
แน่ มึงเรียกพระเอกซะแล้วหน้าไปหัวล้อกันทั้งคณะ
พี่สินเจอพวกป้าตะแบงเขาแล้วตัวหน่อยเดียวแหมแต่ลิ้นอย่างพริกขี้หนู
เคลียร์นี่มันชนพี่มันไม่ขอโทษพี่อ่ะมันกลางอ่ะ
เดี๋ยวเจอ
ไอ้พวกนักเลงขาล่าง อยากเจอดีใช่ไหม
ไอ้นี่
ว่าไงเฉลิมชัย
เล็ก
ขยับไว้ลูกขยับไว้
ยังไง
กระโดดลูกกระโดดกระโดดยังไงเนี่ย
ไอ้นี่
เอาไงเนี่ย
เนี่ยหาเรื่องเลยทำนี่ทำ
ทำกลางซะแล้ว
ไอ้จริงดิ
เอามาเลย
ต้องยอมเขาหน่อยลูก
ไอ้นี่
แหม ไอ้นี่พ่อแม่ไม่สั่งไม่สอน
เฮ้ยใจเย็นเว้ย
มันพ่อแม่เดียวกันเปล่าวะ
พ่อแม่มันไม่สอนก็จริงแต่เรามันน่ะมันน่าดายเราเหี้ย
เฮ้ย กูก็พ่อแม่เดียวกัน
รู้ตัวไง
เอ้ยนี่สมองไวเว้ย
พูดไปได้
จะยึดเป็นตลกไปตลอดชีพเลยนะลูก
ก็ไม่แน่แล้วพ่อ
หัวหน้าอนาคตไปไกล
แม่ ถามจริงเหรอถ้าอยู่กับพ่อหมีแล้วแกดังอะดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเลยอะแกจะทำไงเนี่ยแกจะไปจากพ่อไหมลูก
หนูไปตั้งแต่เปรี้ยงแรกแล้ว
มึงเนี่ยพูดเล่นเรื่อยเลยอย่าพูดเล่นพูดเล่นนะเนี่ย
พูดจริง
ตายแล้ว
นี่พี่จ๋า
ว่า
ถ้าอ้อมดังนะอ้อมไปเปรี้ยงที่สี่
ทำไมอะ
รอดังให้บึ้มเลย
แต่อย่าง
หน้าใหม่เลย
น้องอ้อมอะถึงจะดังนะแต่ก็ไม่ดีเหมือนอามี่อามี่เนี่ยดีนะและไม่ดีธรรมดา ดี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 
ไง
ดี
ไงไงจะโดนตีนเอามีดมาแล้ว
ดีเยอะไป
ไอ้เหี้ยจะโดนส้นตีนเด็กซะแล้ว
สมควรแล้วมึงอะ
เป็นเพราะไอ้ดีดีดีแท้ๆเชียว
แสดงว่าแอบจำตลกคณะอื่นมาแล้วเนี่ย แม่ใช้มือฝรั่งสูงเป็นด้วย
เริ่มมือไวตีนไวอีกหน่อยเยอะปากไว
ไอ้หนุ่ม
สักพักเอวไว
มีอะไรหรือเปล่าไอ้หนุ่มแปลกหน้า
โอ้โห
และไอ้หนุ่มหน้าแปลกหลังเจ้า
โอ้โห ไอ้นี่มึงเคลียร์เลยว่าเราหน้าแปลก
แปลกตรงไหนหน้าเหมือนกันทั้งสองคนไม่เห็นแปลกเลย
ปากระบานเต็มเวทีมึงมองแปลก
นี่
แล้วมึงแปลกป่ะ
นี่
เขาว่ามึงน่ะถูกแล้ว
เอาเหรอ
รู้ไหมที่นี่ใครคุม
ใครโกงทีมใครทีมใครรู้เปล่า
ข้าพเจ้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่ใครคุม
เจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อเบิ่ม
หลวงพ่อเบิ้มเขาคุมใช่ไหม
หลวงพ่อเบิ้มเขาคุม
ใช่
ไอ้หนุ่มน้อย
อุ้ย
ชื่อเรียงเสียงอะไรวะ
ไอ้นี่ตีลวนว่ะ
เออ
พี่จ๋า
ฮะ
ก่อนออกจากบ้านไม่ได้ตั้งชื่อ
ชิหายแล้ว สีหายแล้ว แล้วลืมตั้งชื่อทำไงอะ บอกเขาไปมาริโอลูก
โอ้โหมันบอกมัน
พ่อกับแม่นะเขาสอนเอาไว้
มาริโอ
เออ
ไม่ให้บอกชื่อคนหน้าแปลก
คนแปลกหน้า แอกไว้ลูกแอกไว้ลูก
พ่อสอนหรือแม่สอนวันๆเราไม่ค่อยได้คุยกัน
สงสัยแม่มันจะสอนนะ
ดีแล้วลูก ไอ้หนุ่ม
ทำไม
ท่าทางกระตุ้งกระติ้งกระอ้อนกระแอน
ใครก็ไม่รู้ไอ้เสียง
ตรงไหนเนี่ย
เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายกันแน่
พ่อ
เฮ้ย
ไม่เห็นไง
เรียกพ่อทำไมล่ะรู้จักเขาไงเนี่ย
หน้าลอยๆเงี้ย
โอ้โห
ผู้ชายอยู่แล้ว
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
เฮ้ยมันก็ขำก็ผืดวายมี่
หลุดไหมอีกบ้องแล้ว
ก็ว่า ถามเขาสิ
เป็นผู้ชายเนี่ยเป็นมาแต่กำเนิด หรือว่าเกิดแล้วเพิ่ง
ก็เพิ่งจะเป็นเนี่ย
ฮะ เจ้าบ้า
อะไรของเองวะ
ฮะ
ไปเมื่อแต่กำเนิดสิ
หรือว่ากลับบ้านเถอะ
กลับทำไมอะกลับ
พ่อขามันเป็นผู้ชาย
ไอ้นี่กูบอกให้เก็บอาการไว้โอ้โหมึงเนี่ยกลางวันเป็นผู้ชายกลางคืนเนี่ยอยากจะดอกทองเชียว
กูว่าแล้วเชียว
จ๋าก็พูดไป
กูเห็นมันสนิทกับกลุ่มไม่ผางหน้าดูเลย วันวันมันม่วนโทรศัพท์คุยกับกลุ่มแล้วหน้าได้ผางเนี่ยมันต้องมีอะไรกัน
เดี๋ยวมึงไปกรีดตูดสาบานกับแม่เจมึงเลย
ถ้าแน่จริง ก็ลองดูกันสักหน่อย
เออแน่ไหมอ่ะ
ก็ได้ไอ้หนุ่ม
มันใครวะ ก็ไม่รู้
ฟัง เจ้าหนุ่ม คนนี้
ทำไม
อันนอ
ช่าง มาตี สำนวน
มึงด้วย
ดูเรือนร่าง บางส่วน มองแล้วกวน โทโส สงสัยในอก พกพระ
อุ้ย
อย่านะ
จึงเกะกะ หาเรื่อง
เข้ามาก็ต่อยแม่งดิ
คงจะแขวน
ทำไมบ้านมัน กำหมัดหนีจะงอยด้วยวะ
พระ เครื่อง จึงคุยเคือง ใหญ่โค ไม่ใช่คุณแผน คงแขวนสมเด็จ อย่างน้อย วัดเกต ชัยโย
หลวงพ่อโตอ่างทอง
ที่เราไปไหว้กัน
ฟังพอยอดบุรุษ ดูหรือมาพูดลวนลาม เราก็เป็นชายรูปงาม ทำไม มาถามงอ
โอ้โหเดี๋ยวเลอะลูกเดี๋ยวเลอะ
เราเป็นนักเล
เดี๋ยวเลอะ เดี๋ยวไม่รอ
ง เล่นพระแต่ก็ ไม่ละลาใคร เราแขวนพระ ไว้ เตือนใจ ใช่มีนิสัยยะโส
โอ้โห
มันจะหาเรื่อง
เป็นของแท้ ที่แม่ให้
เอาละเฉลิมชัยทีนี้
รับรองไม่ใช่ของแก
น้อยน้อย
พระองค์นี้
เฮ้ยไอ้ตาล ไอ้ตาล
มี เสน่ห์เคยแขวนทั้งแก ทั้งกอ ให้หลวงพ่อคุณแขวนพวง มาพรามกับหลวง พอตอ
แหม มันคุย
เออ
ในหลวง พ่อคุณ รุ่น ไหน
ถามแล้ว
ขอเช่าไปใช้ หน่อยนะ
อ๋อ ไม่ได้ หรอกนะจ๊ะ ประเดี๋ยวเกศพระมันจะพลอ
เป็นพระแพง พระพุ่ม ของหลวงพ่อนุ่มแน่ๆวัดนางใน
นี่ คือพระ ของแม่
ของแม่
แขวนไว้ เพื่อแฟน ชอบ
คุย
เป็นพระกรุ เนื้อดิน หรือเนื้อทิน เงินดี
มีดูด้วย
ฉัน เพิ่งดู เมื่อตะกี้ พระ เนื้อสี โกโก้
ไม่แน่ใจในทิศ
อะไรวะ
เอ้ย
ว่าพระเนื้อสีโกโก้จริง
เอ้ยเผลอไปจะจับพระตลกซะ
เฮ้ยเฮ้ย
เกศพระปริมหรือยัง
โถพ่อ
เอาต่อยทุกวันเลยมั้งเนี่ยระยะเนี้ย
เฉลิม วันนี้เฉลิมชัยเขาเล่นไปเขายิ้มไป เขาไม่ได้ปลื้มนางเอกนะคะเขาปลื้มลูกสาวยืนยิ้มปากบาน
มันธรรมชาติด้วยคนเราอาศัยลูกได้ก็ต้องดีใจเป็นธรรมดา
มีลูกดีก็ดีไปมีพ่อแม่จังไรก็ปากเปียกปากแฉะ
ไอ้จ๋า
มึงอะกูหมายถึงมึงไงจ๋า
กูแอบปลื้มทั้งสองคนนั่นแหละ
ครับ
อย่างน้อยๆเราสองคน ก็มีที่เกาะกินใหม่ด้วย
สบายอกสบายใจยังไงอย่าทอดทิ้งลุงนะ
ไปอ้อมเราไปตั้งคณะใหม่กัน
ยังไม่ทันไหลเราไม่จะแย่คณะเลย
ยังสิ
โอ้ มึงเนี่ย
นี่ไง
มันคุยเนี่ยมันมีพงมีพระอะไรก็ไม่รู้มีศีล
เฮ้ยมันพูดจริงทั้งสองคนเลยนะ
มันพูดเล่น
มันบอกว่าบอกพ่อ อามี่เนี่ยตั้งคณะรามอินทราพิยดาได้ไหม
โอ้โห อามี่
เอาแล้วป้าเฉลิมชัยต้องลงเหรอ
ไม่จริงหรอกพ่อ ไม่จริงหรอกพ่อ พี่ดาจะหาเงินให้พ่อ ไปจนแก่เลย
เห็นไหมหัวหน้าฟังแล้วชื่นใจ
เดี๋ยว
เอาตามอีกแล้ว
พระเนื้อสีโกโก้เหรอ
เดี๋ยวมันทิ้งตาแตกเลย
ไอ้จ๋า
นี่ไง
ไอ้นี่
พี่สิน
เดี๋ยวดูของพี่มัน พระมันเนื้อสีโกโก้
ของแก
พี่จ๊ะ
ทำอะไรกันวะเนี่ย
โอ้โห ของพี่ทำไมดำปื้อเลยวะ
ดำปื้อเนี่ยต้องเป็นไอ้งั่งพญางิ้วด
วัดอะไร
อย่าให้เขารู้
ำหรืออะไรวะ
ใช่ที่ไหนเล่า
อะไรอะ
ของมันเนี่ยถ้าเนื้อสีโกโก้
อะไร
ต้องเป็นนางพญาพิษณุโลกแน่
โอ้
ของเราเนื้อดำ ต้องเป็นผงสุพรรณเนื้อดำ
อ๋อ
พระดีชุดเบญจภาคีเหมือนกัน
โอ้เล่นพระ
มีราคา
ใช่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 
เล่นพระ เล่นพระ
พ่อ งั้นเอาไปจำนำเลยตอนนี้ไม่มีงานแล้ว
โอ้ยไอ้บ้างานกำลังมีเนี่ยตอนนี้มีทุกคืนแล้ว
ป้องกันศัตรู งูพิษ หรือป้องกันมีดกันไม้
อยากรู้
ป้องกันเด็กๆร้องไห้ป้องกัน
น้องอามี่รับรางวัลด้วย
ผู้ใหญ่ โมโห
ถูกต้องเลยพี่
ถ้าเห็นแก่พระ
เอาคนเยอะเลยยัง
จะ ร้องไห้
โอ้โห พระ วัดบาง นมโค
หลวงพ่อปาน
รู้ดี
หลวงพ่อปาน
ทำเป็นรู้ดี
แกศักดิ์สิทธิ์เลย
รู้จริงๆ
เออ
ไอ้หนุ่ม ถึงเมื่อเราทั้งสองคน จะทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน แต่ข้า ไอ้สิงห์
จัดพี่สิงห์
เป็นใครมาจากไหนวะ
คนแขวงป่าโมก ก็รู้สึกอัธยาศัยใจคอด้วยเจ้า
อืม
ถูกต้องกันเป็นแม่นมั่น อยากจะชวนเจ้าทั้งสองคน คนบ้านศรีประจัน
ทำไม
จะร่วมเดินทางไปกับข้าหรือไม่
สิงห์
ข้าจะเดินทางเข้าสู่ณกรุงศรีอโยธยา
พี่สิงห์
เพื่อไปเป็นทหาร ขององค์สมเด็จพระพุทธเจ้าเสือ
ฮะ
จะไปกับข้าไหม
ทหารพุทธเจ้าเสือ
พี่จ๋า
สิเน่พ่อเราสั่งไว้ว่าพุทธเจ้าเสือน่ะร้ายเห็นที่จะร่วมทางกับเราไม่ได้แล้วล่ะนวล
ถ้าท่านจะไปเป็นทหารขององค์พระพุทธเจ้าเสือ เราก็อย่าเดินร่วมทางกันเลย ตามเรามา
ลิเกสดแผ่นสะดุดสลับเรา
เออ อ้าวมันไปทำไมทางนู้นวะ เออมองด้วย
มึงอะไรนักหนาอะไรคนนั้น
ถ้าคิดเป็นทหารพระพุทธเจ้าเสือ คนบ้านพวกนี้เขาไม่ชอบเขาเกลียดร่วมทางกันไม่ได้
โอ้ย
ไม่ต้องตามมานะสามคนอ่ะแยกแยกไป
โชคดี
แยกไป
แหมได้ถีบไปโน่น
แยกไปเลยนะมึงแยกไปเลย
พี่สิงห์ มันพวกบ้านนอกฉันบอกแกแล้วมันทุกคนเกลียดพระเจ้าเสือแกก็ไม่เชื่อ
ไอ้จาง ไอ้มี่ อย่าให้เสียความตั้งใจเลยวะ ในค่ำนี้
อย่าไปเลย
กูจะพักอยู่ที่บ้านศรีประจัน พักอยู่ที่วัดบ้านกลางนี่แหละรอการตัดสินใจสักพักหนึ่ง เดินทาง
ถ้าแกต้องการอะไรฉันก็ตามใจ